ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผม Loose Monkey นะครับ ก็วันนี้จะมา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะ ก็ตั้งแต่ประกอบเสร็จมาเนี่ยผมยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่ารถมันก็มาจาก เอาง่ายๆคือมาจากซากเนาะ คือมีแค่โครงกับเครื่องนะครับ ตอนที่ผมมาก่อนประกอบเนาะ ก็ แต่ที่ผมสตาร์ท ให้ดูก่อนคลิปก่อนก็เป็นน้ำมันเครื่องเก่ามันนะครับ ก็มันยังอยู่ในเครื่องเนาะผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนก็สตาร์ทอะไร แต่ยังไม่ได้ขับไกลทดลองขับ ไปไหนไกลๆเลยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนเนาะ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้ขับไปไหนเหมือนกัน ก็อยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือเปลี่ยนเนาะ ก็น้ำมัน มันจะใช้ประมาณ 2.5 นะครับ 2.5 ลิตรเนาะ ก็กรองนะครับ ถ้าเปลี่ยนกรองก็ 2.5 แต่ถ้าไม่เปลี่ยนกรองก็ 2.2 เนาะ เท่าที่ผมอ่านมาใน อินเทอร์เน็ตเนาะ ก็มันจะใช้ประมาณ 2.5 เนาะ แล้วก็ 2.2 ถ้าไม่เปลี่ยนกรองนะครับ ก็อันนี้ผมจะเปลี่ยนกรองด้วยเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเลย มันก็ไม่มีอะไรยากนะครับ คลายน็อตออกแล้วก็เติมเข้าไปแค่นั้นแหละเนาะ ก็อันนี้นะครับก็ ออกมาแล้วเนาะผมคลายออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็นี่นะครับน็อต เบอร์ 17 นะครับ ใหญ่นะ ครับ ก็อันนี้เดี๋ยวก็จะไปเปิดฝาทางด้านฝั่งเติมนะครับ เราก็รอให้มันไหลจนหมดจดก่อนนะครับ เราก็มาเปิดตรงนี้เนาะ ระบาย นี่นะครับ เพื่อให้มัน น่าจะใช้ ก็นะครับนี่ก็เราเอาผ้ารองนะครับกันมันสึกเนาะ แต่จริงๆไม่รองก็ได้นะครับ มันจะบิดง่ายกว่า ล็อกละ นี่นะครับ ก็เช็ด ทำความสะอาดมันเนาะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่บางคนเขาก็ไม่รู้เนาะ ว่าใช้กี่ลิตรอะไรยังไงนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าหมดหรือยังหมดแล้วก็ผมจะขันน็อตฝั่งนู้นให้แน่นนะครับ นะครับอันนี้ก็เราจะมา ถอดกรองเนาะ ถอดกรองมันออกมาดูนะครับว่า มันเป็นอะไรยังไงนะครับคือวิธีถอดของผมก็ เชือกนะครับ ใช้เชือกนะครับผมก็ดูหลายๆท่านมานะครับคือเราไม่มีที่ถอดกรองแบบรถยนต์เนาะ เราก็ใช้เชือกแทนนะครับ ไม่รู้ว่าจะออกไหมนะ ผมก็ยังไม่เคยทำนะครับ ออกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคือเราจะหมุนแค่มันคลายนะครับปึ๊ก แล้วเราก็ เอาเชือกออกนะครับแล้วก็มือบิดได้เลยนะครับ คือตอนอัดเข้าไปนี่ก็เราก็ไม่ต้องแน่นมากนะครับเพราะว่า ครั้งหน้าที่เราจะเอาออกมันจะยากนะครับ คือเราขันแค่ให้ตึงมือก็พอนะครับ เพราะว่ามันมีโอลิงอยู่แล้วนะครับ คือเราก็ไม่ต้องไปใช้แรงเยอะนะครับ กับน็อตน้ำมันเครื่องก็เหมือนกันนะครับ ก็เราก็หมุน ให้ตึงมือพอตึก ประมาณ นิดหน่อยนะครับ คือถ้าเราอัดเยอะเนี่ยมันอาจจะลูดหรือ เกลียวมันอาจจะลูดได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับคนที่เป็นช่างส่วนมากเขาจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแต่เราอยู่บ้านเราทำเองเนาะแบบ เพื่อลดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆครับอย่างนี้เรามีเวลาเราหา อะไรอยากทำนะครับเกี่ยวกับรถตัวเองเนาะ คือขอให้ได้ทำบ้างเถอะครับรถตัวเองไม่ใช่มีปัญหาอะไรก็ไปร้าน ทุกครั้งนี่มันก็ไม่ไหวนะครับ มันก็เสียตังค์โดยไม่ใช่เหตุนะครับร้านบางร้านก็ถ้าเขาดีก็ดีนะครับแต่ถ้าบางร้านก็ ไม่น่าคบนะครับก็ ว่ากันไปนะครับ เนาะแต่เราทำเองเราสบายใจที่สุดนะครับ คือแบบไม่ต้องมาเรื่องเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับคือเราทำเองเราสบายใจโอเค แต่มันแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองมันก็ไม่มีปัญหานะ ครับตอนใส่ก็หมุน ให้มันเข้าเกลียวของมันนะครับ ก็นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเชือกรัดแล้วก็ขันให้มันตึงนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ ว่าใช้แค่มือบิดมันก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ ผมว่ามันอยู่ละ เพราะว่า เนี่ยผมใช้แค่มือบิดนะ ก็ มือซ้ายจะถนัดกว่ามือขวานะครับ แต่ผมถนัดขวานะผมใช้มือซ้าย โอเคนะครับมันก็เราก็หมุนต่อไม่ได้แล้ว พอนะครับ แค่นี้นะครับเพราะว่า อะไรมันโอลิงมันจะบีบตัวนะครับพอร้อนมันจะขยายเนาะ มันก็จะทำให้แน่นขึ้นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนกองเนาะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่กรองเนี่ยผมจะเปลี่ยน น้ำมันเครื่อง2ครั้งนะครับก็เปลี่ยนกรอง1ครั้งเนาะ แต่ถ้าใคร ดูแลรถดีๆหน่อยก็เปลี่ยนครั้งต่อครั้งเลยก็ได้ นะ แต่ผมเนี่ยจะเปลี่ยนเหมือน SR เลย SR ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง2ครั้งเปลี่ยนกรอง1ครั้ง เนาะ เราว่ามันง่ายกว่านะครับเราก็แค่ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับกรองนะครับ ก็อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะไหลหมดแล้วนะ ก็มันยังเหลือเป็นหยดๆอยู่บ้างเราก็ไม่ซีเรียสนะครับ ผ้าเช็ด จริงๆเราแค่หมุนน็อตเข้าไปมันก็ไม่ไหลแล้วนะฮะ ครับเบอร์17เนาะ พอนะครับ ไม่ต้องไปออกแรงเยอะนะครับประมาณนี้นะครับเราก็ตบลงเลย ตอนออก พอครับตึงมือพอละ ไป อ่ะนะครับ รถ ต่อไปก็จะมาเติมเนาะ ดูแคบไปว่ะ ดูช่องดูแคบไปเนาะ ได้ใส่ยากอยู่เหมือนกัน ใช้กรวยนะครับใส่ลงไป นี่เนาะ แล้วเราก็เติมเข้าไปนะครับ อันนี้ของผม ใช้เป็น 20-40 นะครับ ก็มันเป็นกึ่งสังเคราะห์ใช่หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ ก็1 ลิตรเนาะ ก็เราจะได้กะง่ายๆเลย1 ลิตร 2 ขวดครึ่งนะครับ ขวดสุดท้ายต้องระวังนะครับดูมันให้ดีๆนะครับเราก็เทไปครึ่งขวดเนาะ อย่าเทเกินนะครับถ้าเกินไปรถเครื่องยนต์มันจะอืดนะครับ บางคนเทเยอะไปน้ำมันมันก็ ล้นออกมานะครับถ้าเป็น SR นี่ก็จะ ออกรูระบายเลยนะครับ แต่ steed นี่ผมไม่รู้ผมก็เพิ่งมาเล่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ที่เหลือเราก็เก็บเอาไว้เติมตอนที่เรา ขับแล้วน้ำมันมันขาดอะไรนะครับ เราก็เอาไว้ค่อยเติมค่อยเติมนะครับ มันก็ จะไม่มีปัญหา ตามมาภายหลังเนาะ เวลาเราขับไปแล้วน้ำมันมันขาดอย่างเงี้ยเราก็หมั่นเช็คดูหน่อยนะครับรถ ก็อย่าขับแบบผู้หญิงนะครับขับอย่างเดียวแบบไม่สนโลกนะครับ เนาะผู้หญิงบางคนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถเลยเอาไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องรถเลยเนาะ นี่นะครับมันก็จะอยู่กะพอดีเลยนะครับนี่ เนาะ เราก็พอนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ รถผมเนาะ ผมยังไม่ได้ถ่ายรีวิวแบบ ให้ดูทุกจุดเลยนะครับ ว่าผมทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่ติดตามคลิปผมมาก่อนหน้านั้นน่ะ เขาจะรู้นะครับว่าผมทำอะไรไปบ้างครับ อย่างชุดหน้าผมก็ใส่เป็นหน้าแคบเนาะ หน้าแคบตัวต่อโช้ค6นิ้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็รถมันก็จอดนานเนาะผม เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็ รักษา หลังนะครับ ก็ประมาณ 2-3 เดือนมาละ เนาะ ก็อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามรับฟังรับชมแล้วก็กด Subscribe กดหัวใจกดอะไรก็ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ฟังเสียงนะ ผมก็ไม่รู้มันจะติดไหมเนาะ ก็เอาไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะเป็นคลิปรีวิวนะครับ ก็คอยกันไปก่อนนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วครับ ขอบคุณครับ